จ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วจ้า พ้อเห็ดพี่น้อง หวัดดีสุผู้สุคนจ้า พ้อเห็ดงามงาม พ้อเห็ดงามงาม คนเริ่มออกป่าหลายยายให้พ่อใหญ่มานำ มาเก็บกับพ่อใหญ่มื้อนี้ งามเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> พ้ออีกแล้วจ้า อุ้ยขาแม่คือบ่มีขา <laughs> บ่งามก็บ่เป็นหยังเบิ่ง ได้บ่ สิพาเบิ่งกันนะ พาเบิ่งก่อน เห็นบ่หนอน หนอนพี่น้องเห็นบ่ อยู่นี่ละบ่เป็นหยัง ดอกงามเนาะพี่น้อง ยายเห็นยายก็ว่าเห็ดตะไคร้แล้วพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ เห็ดตะไคร้ฝรั่ง <laughs> เบิ่ง เอาได้บ่ เอาได้บ่ได้บ่ เอาได้บ่น้อ โอ้ย ถ้าเอาอันใหม่เถอะพี่น้องเบิ่ง อันเพิ่นแมงแล้วมีแต่หนอน ถ้าเอาตุ่มๆ ปาดพี่น้องเบิ่ง ให้ปาดซะเถาะ ปาดโธ่ เห็ดตะไคร้พัวดอกหนึ่ง อันนั้นเดียตะขาผู้น่ะจุ่มหนึ่ง นั่น ปาด เบิ่ง ปื๊ดงาม ผู้อันนี้มีจีน้อยๆเพิ่น อุ้ยพี่น้อง สามดอก โอ้ยสิได้ป่นบัดนี้ล่ะเสียไปจี้ป่นพุ่นน่ะ บ่มีแมงเลย ปาดโธ่ ปื๊ด อันนี้เรียตะขานั่น มาอีกจุ่มหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมางามแท้ ปื๊ด เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ อันนี้แม่นบ่ อันนี้ก็แม่นอยู่เดียตะขาเบิ่ง อันนี้ก็จุ่มเอา <laughs> จุ่มน้อยๆ เห็ดคลอนออก เพิ่นออกเป็นหมู่แม่พี่น้องเบิ่ง ปาดโธ่ เข้ามาคราวเดียวมาเจอแจ็คพอตเด้อเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคร้ฝรั่งเด้อนี่ แข็งเป้งผัวบ่มีหนอน <laughs> ปาดพี่น้อง โอ้ยโอ้ยเอาไปตำป่น หอมอยู่กินเอ่อออกคล้ายๆเห็ดตะไคร้บ้านเฮาแต่ว่าเพิ่นบ่อยากมีกลิ่นปานใดพี่น้อง อ่อนๆกินอ่อนๆน้อยๆนิดๆเดียวนี่เบิ่ง ป๊าดงามออกเป็นจุ่ม เห็ดผึ่งก็บ่ทันออกปานใดเด้อพี่น้อง พอเป็นบางกลุ่ม ช่วงนี้เห็ดตะไคร้กับเห็ดมันปู เห็ดดินออกหลาย เห็ดผึ่งก็ทยอยออกจ้าบ่ทันออกหลายเห็นเป็นบางกลุ่มจ้า ย่างต่อพี่น้องเบิ่งมาคราวเดียวมาพ้อเห็ดตะไคร้ พ้ออีกแล้วพี่น้องอันนี้เฒ่าแล้วได้อันนี้ อันนี้กับจูมเห็นบ่เอาโลดจูมนี่ จูมโอ้ยเห็ดตะไคร้ดงนี่แหม่ พ้ออีกแล้วพี่น้องโอ้ยเห็ดตะไคร้ดงเห็ดตะไคร้เบิ่ง จูมจูมก็คือกันอยู่ จูมดอกคือกันอยู่พี่น้องแต่เห็ดตะไคร้ฝรั่งเพิ่นสิแข็งก็จะ แข็งหลายเติบละ กินหึงอ่อนๆน้อยๆหนึ่งกินน้อยๆอันนี้ได้บ่ เอาได้อยู่ อุ้ยแต่บ่งามเอาไว้นี่เอาให้คุดกี้กินจ้าเห็นว่าคุดกี้ฝรั่ง เอาไว้นี่เด้อ ซ้ำนี่ก็หลายอยู่นี่ นี่เห็ดดินสีนี่ยายก็บ่ทันได้กินเด้อพี่น้อง เปียงมาบ่ทันเน่าเฒ่าทิ่มเบิดดอกบักใหญ่หนึ่ง เห็ดเผิงพี่น้อง อันดอกหนึ่งแง่งๆอยู่นั่น เฮ้ยเบิ่งเข้ามาว่าหันพี่น้อง โอ้ยโศกๆหมานๆเห็ดตะไคร้เบิ่ง พ้ออีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะแม่ง พวกบ่ได้ดอกเบิ่ง นอน เห็นบ่ นอนนอน โอ้ยแต่เสียดายเนาะพี่น้อง น่าเสียดาย มีแต่หนอน อันนี้ได้อีกบ่พี่น้อง มันสิมีแต่หนอนซะ พุ่นน่ะ เบิ่ง ตัดขาให้พี่น้องเบิ่งขึ้น อุ้ยเบิ่ง จนป่านนี้แล้วคือสิบ่ได้หรอกพี่น้อง ได้อยู่ดอกพี่น้องขาบ่ได้ อันนี้ได้บ่ ได้อยู่ เอาไปตากพี่น้อง หั่นนอน นอนนอน บ่ได้บ่ได้ อันนี้ได้ไหม อู้ขาวจั๊วะ ได้อยู่พี่น้อง ขาวจั๊วะหน้าเจีย เบิ่งพี่น้อง ปื๊ดทั่วเบิ่งคืองามแท้งัวงามคู พุ่นน่ะ เบิ่ง งัวงามคู่ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง ขาวจั๊วะ มาเด้อควรเอ้ย ของผู้สิได้งามงาม เพิ่งจะได้อันสวยๆ เนี่ยดอกหนึ่งสิได้บ่ อุ้ยจุ่มนี่ได้ดอกอยู่อันที่ว่าหันเสีย ฮะ พี่น้องอันนี้เห็ดอีหยังนี่ อู้เห็ดอีหยังก็เห็ดเผิงลายแม่นบ่พี่น้องนี่ ยายบ่กิน นี่ โอ้ยพี่กับน้องอยู่เฮียงกันลองซอง อ่ะ เบิ่งพี่น้องเข้ามาบ่หันย่างเล่นไปเล่นมาก็ได้งามเบิ่งเห็ดตะไคร้ก็ได้ไปป่น มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ได้บ่ได้ก็เบิ่งพวกสิได้บ่ ปาดคือเห็ดตับเต่าเนาะเบิ่ง คือเห็ดตับเต่าบ้านเฮาบ่หลังเพิ่น ได้บ่ จะได้บ่ เพิ่นออกเป็นหมู่ อ่ะ อ่ะ เอาไปตาก บ่มีหนอน ได้อยู่พี่น้อง อุ้ยขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเบิ่ง อุ้ยได้อยู่ มันมัน ได้บ่อันนี้ อันนี้ก็บ่ได้ อันนี้ได้บ่บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้พี่น้องเบิ่ง ตัวถาดกิน อุ้ยเบิ่งพี่น้องเหยียบแม่นเหยียบ เบิ่ง เฮ้ย เบิ่ง จูมเห็ดตะไคร้ เนี่ยจูมเห็ดตะไคร้คือบ้านเฮาล่ะแต่กินบ้านเพิ่นหึงบ่ คล้ายๆว่าแทบสิบ่มีดอกพี่น้องเบิ่ง อุ้ยสะอ่อนแท้ พุ่นน่ะออกเป็นหมู่ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดตะไคร้ เบิ่ง ตัดหากเพิ่นไว้เกิน โอ้ยแล้วพี่น้องสิได้บ่ โอ้ยเนาะเบิ่ง ได้แต่ดอก จูมนี่สิได้อีกบ่อยู่ข้างๆกันอุ้ย โอ้ยเนาะมือหนักแท้ เฮ็ดบาดเดียวหัวทิ่มออกซ้ำ <laughs> โอ้ย ยายให้พ่อใหญ่เมียบ้านเด้พี่น้อง <laughs> เมียแล้ว ว่าข่อยไปธุระ โอ้ย ต้นดอกก็เอาเนาะพี่น้อง งามอยู่ แต่ว่าขาเพิ่นสิพิการ เบิ่งพี่น้อง ปาดเบิ่ง บุ้ยหน้างาม พี่ดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกัน ได้บ่ ถ้าเพิ่นได้ออกเพิ่นออกเป็นอันนี้กันเด้พี่น้อง เพิ่นออกเป็นจุ่ม เป็นหมู่พุ่นน่ะโอ้ยมาเรือขวนเลย <laughs> อันนี้คือสิบ่ได้บ่ ได้แต่ดอก เห็นบ่เพิ่นขึ้นซ้ำนี่ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง สะบ่เอาตัวถาดก็กินเนาะพี่น้อง อันนี้เอาได้อีกบ่ เอาบ่ได้ดอก อันนี้ดิ เอาได้อยู่จุ่มๆนี่ นี่จุ่ม สงสัยเห็ดขาวๆสิเป็นเห็ดเห็ดข่าเนาะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดข่า หลายหลาย พุ่นน่ะ โอ้ยแม่ผัวเห็นบ่ขาวๆแม่นไปเบิด เห็นบ่ ผัว ขาจากผากอยู่ พูนไปพุ่น ผัว เห็ดข่าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดข่าเนาะ แม่นเบิด แม่นอีคักๆดงเห็ดข่า